เผ็ดถึงใจกินกับข้าวเหนียวไหม
อืม เผ็ดสุดใจ
ไม่ต้องมีมันเป็นที่ส่วนตัวไปสั่งนะ
นี่แหละการเป็นตัวตนของเรา
เวลากินของหมัก
ของแซ่บปฏิเสธใจ
โอ้ย เอามา
อืมเอาน้ำโคกอ่ะ
เอาน้ำโค้กให้หน่อย ขอน้ำโค้กนะคะที่รัก
ปลาทูขี่
มันว่าข่อยบักงูขี่ นมไตเบาอีสานจะหูความหมายหรือบ่ เดี๋ยวแรกมันก็เผ็ดพี่น้องเดี๋ยวมันก็เศร้าเผ็ดแล้ว ข้าวเหนียวจ้ำน้ำปลาแดก